อัน เดี๋ยวมื้อนี้นะฮะ วันนี้นะฮะเรามาทำเมนู เมนูที่ เขาเรียก ก็เป็นเมนูที่ ชาวอีสานเขามักเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนี่ <laughs> อันนี้ อันนี้เป็น ปลาตองเออภาษาอีสานเรียกปลาตองนะครับแต่ภาษากลางเขาจะเรียกปลาตองเหมือนกันแหละแต่ตัวใหญ่กว่านี้มีจุดเขาเรียกปลากรายเออที่ว่าเขาเอา เนื้อมันไปเห็ดลูกชิ้นปลากรายนั่นแหละหรือทอดมันปลาแหละฮะแต่อันนี้ก็เรียกตัวเล็กลงมาหน่อยเขาเรียกปลาตองเพราะว่า ลักษณะ นะฮะลักษณะมัน คือจังใบตองเหมือนกับใบตองกล้วยอย่างเงี้ยเนี่ย นี่เป็นต้นมันใช่ไหมนี่ใบมันอย่างนี้ เออมันเหมือนกับ ใบกล้วยเออเหมือนกับใบกล้วยเหมือนกับใบตองเขาก็เลยเรียกปลาตอง นะฮะเออ อันนี้ เอา แขกรับเชิญขึ้นหลายแถวบัดนี้ <laughs> แขกรับเชิญ <laughs> เอาเอาโอเคเดี๋ยวมื้อนี้เขาจะทำการ เออส่วนมากเขาจะ นี่ เขาจะย่างนะฮะแล้วก็ตากแดดย่างแล้วก็ตากแดดแล้วก็เป็นการถนอมไว้เวลาจะกินเนี่ยนะเวลาจะกินเนี่ยจะคอยเอามาเฮ็ดกินนะครับหรือถ้าเอามาทำสดๆต้องมาขอดเกล็ดซึ่งเกล็ดมันเล็กมากนะฮะขอดเกล็ดแล้วก็มาขูดเนื้อขูดเนื้อนะขูดเนื้อแล้วก็ค่อยไปทำเป็นอาหารเพราะว่าก้างไอ้ก้างตัววายนะฮะก้างน้อยๆนะมันหลายมันค่อนข้างที่เฮ็ดกินยากนิดนึงนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาทำเป็น เมนู อ่า ที่ชาวบ้านเขานิยมทำกันกับวิธีชาวบ้านโอเค อ้าว ที่นี่เขาก็จะทำการ อ่า แกะเนื้อนะแกะเนื้อแล้วก็เอามาสับนะครับแกะเนื้อ แกะมันออก เพราะว่ากั้งมันเยอะนะครับ แกะ เออนี่ กั้งมันหลายพี่น้อง นี่ ไอ้ กั้งตัววายมันเยอะนะฮะเราต้องแกะแล้วก็มาสับ แกะออก แกะเอาแต่เนื้อมันนะฮะ นี้ อืม แบบนี้ แล้วก็ ค่อยเอามาสับโอเคก็สับให้มันละเอียดนะครับสับอย่างนี้ ที่นี่เขากะ ซับแล้วมันบละเอียดมาครับมันก็จะตำให้มันละเอียด ตำให้มันละเอียดอีกให้มันมุนๆไปเลย ตำให้มันมุนๆไปเลยโอเค เอานะฮะตำเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะ ตักใส่ไม่ต้องตักหรอกเทเลย ฟ้าบอย่างนี้ นี่ เทเสร็จ เขากะเทน้ำร้อน ใส่ลงน้ำเดือดๆใส่ลงอีกจักหน่อยหนึ่งให้มันเป็นแบบ คิมมี่คิมมี่นะฮะเออไป ไม่ต้องเยอะ นะฮะ แบบนี้ มาเลย อ่ะ ฟับนี่มันจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เป็นประมาณนี้นะฮะหลังจากนั้นเขาก็จะใส่ ปลาร้านะฮะใส่ปลาแดกนิดหน่อยหนึ่ง ปั๊บอ๋อ ปั๊บ ปลาแดกแล้วก็น้ำปลาไป อ่ะ ไป แช่ไว้ก่อนลืม <laughs> ลืมบักม่วงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลืมบักม่วงเดี๋ยวใส่มะม่วงลงไปหน่อยนิดนึง เพิ่มความเปรี้ยวจาก บักม่วงนะฮะบักม่วงเขาแกนละน่าจะ เปรี้ยวนิดๆนะฮะ ฝานเปลือกกัน ฝานเปลือกมะม่วงก่อน โอ้ย อ่ะนะฮะ ใส่ม่วงจักหน่อยหนึ่ง ใส่ไป นี่ อ่าใส่ความเปรี้ยวจากมะม่วงนี่นี่ อ่ะทีนี้นะฮะ เราก็จะใส่อันใส่คาน้ำนะฮะใส่คาน้ำ หน่อยนะฮะ หั่นคาก่อน ใส่ข่าให้มัน มันมันเข้ากันเลยลาบปลากับใส่ข่า กระเด็นทั่วทิศทั่วแดน อ้าวใส่ข่าใส่ข่าเออ ใส่ข่าอ่อนลงไปด้วยข่าแก่ก็ได้แล้วแต่เฮามีมีอันใดก็ใส่นั่นแหละพี่น้อง หอมแดง หอมแดง หั่นเลย เออ นี่ ชีใบเลื่อย ปั๊บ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  ไป นี่ นะฮะ นะครับบักพริกผงเบิดนะครับ <laughs> ใส่พริกผงมาม่านะฮะพริกหมดขี้เกียจคั่ว เราใช้พริกผงจากหมักมาม่าแทนนะครับ จากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทนนะครับ เออ ที่คานขวางแมงดอกหุงเขา
ข่อยมักอยู่ท่านี่แล้วผู้ดี
อ่า
แม่นไผเจริญคือไผ
จะเริ่มไปน้ำมันกันยัง
เอาอันนี้ปลาสิ นั่นเด้ผู้งามเบอร์หกกันเด้ของไอ้
อืม
ของของของนั่งเสียแดงดิ
งาน
ข่อยเห็นตัวจริงแล้วข่อยว่าแล้วผู้ดีว่า
ใส่สัก เยอะๆ
โอ้ยบ่ได้เข้ามาเนี่ย เงี้ยแอกแอกแอกจะนอนอยู่นี่สิ
นี่แบบนี้อ่ะ
บอกว่าต้องไปแอกมาสั่งเฮี้ยนน้อย
เก้าโมง
เอาต้องไปแอกมาสั่งเฮี้ยนน้อยอยู่นี่เจ้า
เขาสิไปหาเองก่อน
อ่าอย่างนี้ ใส่พริกเสร็จลืม ลืมผงชูรสใส่เบิดห่อหนึ่ง <laughs> อ่าลืมชูรสนิดหน่อย อ่า ข้าวคั่ว ข้าวคั่วกะเอา ข้าวคั่ว โอเค ใส่ข้าวคั่วแล้ว มา นี่
อ้อมยังนอนนอน
ปั๊บ อย่างนี้เลย อืมฟืบฟืบฟืบ
มันวันปัน
นี่
ยังมึงม่วงสิเธอเอ้ย
นี่ชิมก่อน โอเคได้ได้ แซ่บแล้ว อ่ะ โอเคนี่ เรียบร้อยนี่คือ อ่า ลาบปลาตองแห้ง <laughs> นะฮะลาบปลาตองแห้งไม่ใช่หมาเห่าใบตองแห้งนะ เป็นลาบ อ่า ปลาตองแห้งนะครับเอาโอเค ไป วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือ อ่า ลาบปลาตองแห้ง ลาบปลาตองแห้งนะไม่ใช่หมาเห่าใบตองแห้งนะครับเออ เราลาบไส้บักม่วง เออเฮ็ดไปตามอันนั่นแหละครับเฮ็ดไปตามยถากรรม <laughs> ทำไปตามวัตถุดิบที่เรามีนะครับเออพริกผงกับเบิร์ดนะครับก็ใส่พริกผงจากอัน ซองมาม่านี่แหละนะใส่นะฮะเอารสชาติแซ่บอยู่ นะครับ นี่ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆง่ายผดบ่ ต้องกินคำใหญ่ๆได้คำแรกเนี่ยประเดิมก่อนนะครับ ประเดิมก่อนเออประเดิมก่อนเอา เห็นป่ะเนี่ยเออต้องสี่ใช่ไหม ประเดิมก่อนนะครับว่า แซ่บไหมครับ มันแซ่บอีกแล้วแหละประเดิมต้องคำใหญ่ๆได้สะใจจังสี่กินเข่าเนี่ยมันต้อง กินคำใหญ่ๆมันถึงจะแซ่บนะฮะ ยอดผักกระเดาเนี่ยจังน้อย ขมอำลำขมปี๊ดเลยแหละผักกระเดาเนี่ย สมบักม่วงกำลังดี อันนี้คือใบผักกระเดาสดอันบ่ได้ลวก <laughs> ไม่ลวกหรอกเก็บเอาเมื่อกี้นี่แหละ เออเก็บเอาเมื่อกี้ นะฮะกินแบบนี้ก็ได้ผมเป็นคนมักกินผักกระเดาอยู่กินได้นะครับผมเออนี่ รูดใส่กันเลยนี่ นี่ม้วนใส่จังสิ นี่ผักกระเดาดิบ เออผักกระเดาสดผักสะเดาสดอืมผักกระเดาสดผักสะเดาสดอืมเอา เข้าไป เรื่องอาหาร เอา คักขนาด เนี่ย ผักลวกเราก็มี ดอกข่าลวก สุดจริงๆ สุดจริงๆ ยอดผักลวก เข้ากันขนาด อืม ก็คือลาบปลาตองเนี่ยพี่น้อง ลาบปลาตองเนี่ยถ้าใช้เนื้อสดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำยาก นะครับลาบปลาตองเนี่ย ถ้าลาบดิบเนี่ย หรือใส่ปลาเนื้อสดเห็ดเนี่ยนะฮะมันจะเห็ดยากเพราะว่า ตั้งแต่การ ขอดเกล็ด แล้วก็ขูดเนื้อ ว่ามันเป็นคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนไหมเราต้องขูดนะ เออต้องขูดขูดเอาเนื้อมันเนี่ยขูดตามกลางมันเนี่ย ขูดตามกลางปลาตองเนี่ยนะฮะแล้วก็ค่อยเอามาซับซับแล้วก็มาข้น ต้องหยอด ต้องหยอดน้ำปลาร้าต้องหยอดน้ำร้อนไปค่อยๆตีค่อยๆคนค่อยๆค่อยๆคนไปถึงจะได้กินลาบปลาตองในพี่น้องมันเห็ดยากเลย นะฮะมันเห็ดยากอยู่มาที่นี่ ผมก็เลยเอออีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ง่ายที่ไม่ต้องไปขูดเนื้อเนี่ยนะฮะก็คือ อ่า เอาไปตาก เอาไปย่างนะฮะเอาไปย่างแล้วก็ตากแดดไว้หลังจากนั้นก็มาแกะเนื้อแล้วก็มาซับซับแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปคน นะครับแล้วก็ปรุงอ่าแบบโยมเฮ็ดก็คือแกะเนื้อไปซับเทน้ำร้อนลง คนแล้วก็ปรุงนะฮะมันจะแล้วแต่ อันอันนี้ก็คือเขาถนอมอาหารไว้นะครับคือคือถนอม คือมันกินไม่ทันไงกินไม่ทันเขาก็จะย่างแล้วก็เก็บไว้อย่างเงี้ยเก็บมันจะเก็บไว้ได้หลายหลายวันใช่ไหมเวลาจะกินแล้วก็เอามาทำแบบนี้ก็ได้นั่นก็เป็นการถนอมอาหารแล้วก็มาทำ อ่าเป็นอาหารประเภทนี้นะครับประเภท ลาบปลาตองเพื่อนลาบปลาตองแห้งลาบปลาตองแห้งนะไม่ใช่หมาเห่าใบตองแห้งนะครับจะฟัง สับสนนะครับอ่ะนะครับนี่ ตุยข้ามยังไงพี่น้องตุยเอาข้ามยังไงนี่ ทีเด็ดหอมบักม่วงไส้บักม่วงป้าเนี่ยหอม เออมะม่วงก็เปรี้ยวกำลังพอดีเลยนี่ มาเลยพักกันเราเลยนะ งานเนาะ กินกับสะเดา ลวกผักนะจังน้อย กินได้ทั้งสองแบบเลย ทั้งผักสด ทั้งผักลวกนะครับ ใช้ได้ อืม สุดยอด อร่อยจนคำสุดท้าย เบิ้งดูพี่น้อง คิดว่าแซ่บก็แซ่บ หรือว่าผมเป็นคนที่กินข้าวอร่อยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เออเราเป็นคนกินข้าวแซ่บด้วยเนี่ย สงสัยผมเนี่ยเป็นคนกินข้าวแซ่บพ่อพี่น้อง อืม บันเทิงเริงใจ แซ่บมาก กินจนเกลี้ยง สูตรนี่นี่ ที่แรก นึกว่ามันจะไม่อร่อย ที่แรก หย่ำสักก้อนค่อยเว้า ทีแรกนึกว่ามันจะไม่อร่อยแต่มันก็แซ่บอยู่นะฮะได้อยู่พี่น้อง มาของหวานเรา ของหวานเราก็ ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ มีบักม่วงดิบแล้วมันก็ต้องมีบักม่วงสุกพี่น้อง เออมี มีมะม่วงดิบแล้วนะครับมันก็มีอ่า เออ มะม่วงสุกนะครับมะม่วงสุกนี่คือเกินมาบักม่วงกะลอน นี่เขาเรียกว่ามะม่วงกระสอนะฮะ นึกว่ามีแขกรับเชิญมาอีก <laughs> ถ่ายคลิปย่ำไหนมีแต่แขกรับเชิญเว้ย <laughs> นะฮะเอาอันนี้เขาเรียกมะม่วงกระสอนะฮะภาษากลางเขาน่าจะเรียกมะม่วงกระสอเนาะเออภาษาบ้านผมเอิ่นบักม่วงกะหล่อนมะม่วงกี่หล่อนมะม่วงกะหล่อนกะล่อนกี่ล่อนเออก็ว่ากันไปนะฮะ มันสุกแล้วมันจะหอม นี่ มันสุกแล้วมันจะหอม หอมหวาน บางทีก็หอมหวาน บางทีก็เปรี้ยว แต่ก็ขึ้นอยู่กับต้น ต้นไหนหวานก็หวาน ต้นไหนไม่หวานก็เปรี้ยว แค่นั้นเองนะฮะ อืม หวาน อันเนี้ยหวาน เวลากินต้องระวัง ต้องระวังเม็ดมัน อย่าดูดแห้ง เดี๋ยวมันจะติดคอ เดี๋ยวมันจะติดคอ เดี๋ยวก็จะ จะได้นิ่นข่าวอยู่เรื่อยๆว่ามะม่วงติดคอตายนะ เออ มะม่วงติดคอแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ หวาน อ่ะ อันนี้ บักม่วง กี้หล่อน บักม่วงกะล่อน อันนี้บักม่วงกระโดน อ่ะ บักม่วงกระโดนนะครับ บักม่วงกระโดนมันกะสีหน่วยใหญ่กว่าบักม่วง กี้หล่อน <laughs> ถ้าลูกใหญ่เขาเรียก มะม่วงกระโดน บักม่วงกระโดนนะฮะ ถ้าลูกเล็กก็เรียกมะม่วงกระสอหรือมะม่วงกี้หล่อน เอ้า มันต่างกันยังไงเนี่ย ต่างกันที่ขนาดใช่ไหม เดี๋ยวดูรสชาติว่ามันต่างกันไหม มันต่างกันอยู่ในเพื่อนน้อง ต่างกันอยู่ เนื้อมันจะเยอะกว่า อ่า กลิ่นมันก็คนละกลิ่นนะฮะ กลิ่นจะคนละกลิ่นเลย อืม อ่ะ หวาน หวานเหมือนกันแต่ว่า อ่า เดี๋ยวก็เด้อ นี่ แกะเปลือกก่อน นี่ อ่ะ อ่ะ สองประเภทนี้นะฮะ สองประเภทนี้ ไอเนี่ยมันจะหอมกว่า บักม่วงกินหล่อนสิหอมหวาน หอมกว่า เป็นตะกินกว่า อันนี้ก็จะหอมเป็นแบบนึง แต่ว่าก็มีรสชาติหวานคือกันนะ มันจะคนละ มันคนละอย่างกันเลย เขาเรียกเป็นคนละแบบ แล้วเนื้อมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆ เนื้ออันนี้มันจะเป็นละเอียดเนียนๆ อ่า เป็นเนื้อเนียนๆ เป็นเนื้อละเอียดนะครับ เนื้อนี้มันจะเป็นใยนะฮะ รสชาติมันหวาน แต่ว่ามันกลิ่นคนละอย่างกันนะครับ กินคนละอย่างกัน อืม หวาน อืม หวานแต่ว่า กลิ่นต่างกันแค่กลิ่น เออ กลิ่นกับเนื้อ ก็ต่างกันนั่นแหละ อืม หวาน ปิ้ว คือ <laughs> กินแล้วแล้วก็เฟี้ยงลง บ่อน้ำนะครับอ้าว โอเคครับพี่น้อง นะครับ อี พี นี้นะครับกับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะมือนี้กะ ทำการเขาเรียก ลาบปลาตองแห้งนะฮะป่นก็ได้แต่ใส่ข้าวคั่วก็เอิ้นลาบแต่ว่าใส่ข้าวคั่วก็เอิ้นป่น <laughs> นะฮะลาบปลาตองแห้งใส่มะม่วงเออใส่บักม่วงสมอับลำกำลังพอดีนะฮะแล้วก็ผักเข้ากับ อ่าสะเดานะครับของหวานกับ บักม่วงนะครับก็ เป็น อีก เขาเรียกอะไร เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นอีกสูตรหนึ่งของการทำอาหารเป็นก็เป็นการถนอมอาหารนั่นแหละเขาก็ย่างไว้ให้มันแห้งนะฮะแล้วก็ถนอมอาหารไว้เวลาเราจะกินเนี่ยเราก็เอามาปรุงเป็นอาหารเราจะทำอะไรก็ได้นะฮะเอามาเป็นแกงก็ได้ แกงโพ้นก็ได้ เอามาแกงเอาถึงว่าแกงไม่ได้หรอกก้างมันเยอะเออมันต้องเอามาทำอย่างนี้แหละเอามาสับ เอามาตำเอามาบดเนี่ยให้มันเป็น อ่า ละเอียดแล้วค่อยมาปรุง นะฮะแล้วค่อยมาปรุง หรืออาจจะไปทำทอดปลากายก็ได้เนาะเออ ทอดปลาตองแห้งทอดปลากาย ปลาตองแห้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขากันว่าเอ้า นะครับก็ อ่า ก็ อ่า สุรวานะครับสูตรนี้ก็ถือว่าแซ่บอยู่นะครับผู้ใดท่านใดเคย ลองเห็ดก็ลองเห็ดเบิ่งนะครับก็เป็นสูตรบ้านๆที่คน ผู้เฒ่าบ้านเฮาแหละเพิ่นก็พาเห็ดมานะครับเออไม่ใช่คิดเองนี่นี่สูตรนี้ไม่ได้คิดเองนะครับคือคน ก็คนแก่เขา คิดสูตรแล้วก็ทำแบบนี้แหละเรียนแบบเออทำตามกันตามกันมาก็อร่อยอยู่สมว่าแสบอยู่บ่แสบบ่แสบกะจะแสบบ่แสบเลยพี่น้องจนเบิดจานนะครับผมก็โอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปอ่าฝนกำลังตกแล้วมือขึ้นฝนตก วันนี้ก็อากาศครึ้มนะครับแดดไม่ออกอากาศครึ้มก็หน้าฝนไกลๆอย่าเข้ามาเข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็เขา หน้าฝนแล้วมันก็จะเริ่มมีนั่นมีนี่เข้าไปเก็บไปหานะครับเดี๋ยวคอยอ่าติดตามกันต่อไปว่าสิพาไป หาอยู่หากินกันแนวใดช่วงนี้ก็หาอยู่หากินวนๆเวียนๆแถวครัวเจ้าของก่อน <laughs> แถวครัวกับรถแถวรถตรงเตงสะก่อนนะครับเดี๋ยวอย่างอื่นอันให้ถึงอ่าฤดูที่มันมีอาหาร ตามฤดูกาลที่มันต้องไปจับไปหาเนี่ยค่อยว่ากันไปนะครับตามสถานการณ์นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย มะม่วงป่า หอมมะม่วงป่า